วันนี้นะคะ การจะมาจัดโปรหนักให้ลูกค้าเลยนะ บอกเลยนะคะว่าใครที่อยากได้คันนี้นะ ต้องดูรีวิวนี้เลย เพราะการจะลดทันที 50,000 บาท ลูกค้าฟังไม่ผิดนะ 50,000 บาทจริงๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้จะเป็นตัว Grand Starex แท้ๆสุดหายาก รุ่นพรีเมียมนั่นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ และวันนี้เดี๋ยวการจะพาไปดูรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะพบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by การเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ การต้องขอเกริ่นก่อนนะคะ ลูกค้าว่าข้อดีก็คือเป็นตัว Grand Starex แท้ๆ ป้ายทะเบียนดำ7ที่นั่ง VIP จากโรงงานนะคะ ป้ายแดงราคา 2.4 ล้านกันเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็นโฉมสุดท้ายของจริงก็คือหน้า diamond นั่นเองนะคะ มีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน cruise control และที่สำคัญจะมีนะคะ wireless charger นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดบอกคุณการ ราคานี้นะคะกับหน้า diamond จริง ๆ หรือเปล่า บอกเลยนะคะว่าลูกค้าฟังให้ดี เพราะคันนี้การจะจัดโปรสุดพิเศษจริงๆ ราคานะคะ ขอแอบกระซิบเลยว่าราคายังกะซื้อ Hyundai H1 เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกค้าจะได้ตัว Grand Starex แท้ๆ ในราคาที่มีส่วนลด 50,000 บาทนั่นเอง เหลือเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิด ราคานี้จริงๆ เพราะการอยากเอามาจัดโปรจริงๆ ลูกค้าหายากสีสวยนะคะ เพราะว่าได้สีขาว และยังจะเป็นตัวสุดท้ายของจริง เพราะว่าเป็นตัวหน้า diamond นั่นเอง การต้องขออธิบายก่อนนะคะ ลูกค้าว่านะคะ คันนี้โฉมนี้จริงๆ ไม่ใช่ไปแต่งกระจังหน้าเพิ่มนะคะ หรือแบบเอาตัวเก่ามาใส่กระจังหน้าเป็นหน้า diamond ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือโฉมหน้า diamond จริงๆนะคะ โฉมสุดท้ายของจริงนะคะ ออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวการจะพามาดูเลยว่าในราคาเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าจะได้ตัว Grand Starex รุ่นพรีเมียมแล้วนะคะ ได้สีขาวสวยมากลูกค้าเข้ามาดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะจะเป็น Hyundai Grand Starex และจะมีกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ กระจังหน้า diamond แบบนี้นะคะ อันนี้กระจังหน้า diamond หรือกระจังหน้าป่าที่เขาเรียกกันนะคะ และคันนี้นะคะ พอเป็นตัว Grand Starex มาพร้อมด้วยสีขาวตรงรุ่นไม่ได้กลับสีนะลูกค้า เพราะว่าตัว Grand Starex เขาจะทำก็คือสีขาวเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วนะคะคันนี้นะคะ ปี 2021 นะ สวยมากความสวยของสีการให้ไปเลย โอ้โห 95-96% สะเก็ดหินคือน้อยมากๆจริงๆนะคะ และไฟหน้านะคะ สว่างมากลูกค้า ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะคะ และที่สำคัญตัวแม็กนะคะ จะเป็นแม็กลาย Grand Starex นั่นเองนะคะ ตัว two-tone สวยมากลูกค้านะคะ ลายเขาแบบว่านี่อ่อนช้อยนะคะ สวยและยังจะได้ยางใหม่ปี 2023 กันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญพอเป็นตัวท็อปเขาจะมาพร้อมด้วยระบบกล้องรอบคันนั่นเองนี่นะกระจกมองข้างซ้ายขวาข้างหน้าหลังนั่นเองนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มีกันสาดคือครบมากๆ แล้วความสวยยังไม่หมดตรงข้างล่าง นะคะเขาจะเอาตรงนี้เลยลูกค้าโครเมียมมาสลับกับสีขาวให้ดูหรูหราและมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองนะคะโอ้โห นี่ภายในลูกค้าจะเห็นเลยว่านะคะภายในดูโล่งดูกว้างนั่งสบายและยังได้เบาะปรับไฟฟ้า VIP หัวหมอนมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวการจะรีวิวภายในให้ดูกันเลยนะคะ แล้วนะคะนี่มาดูข้างหลังกันก่อนเลยนะคะ ไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวฮุนไดนั่นเองนะคะ ฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวการจะเปิดให้ดูเลย เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเอง อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ลูกค้า และนี่นะคะคือฝาท้ายไฟฟ้านี่พอเวลาเราปิดเรากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้านี่เดี๋ยวการให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะ บอกเลยว่าอันนี้ฝากระโปรงหลังนะคะ หรือว่าฝาท้ายไม่มีการไขน็อตนะเดิมๆอย่างที่การบอกการเอารถสวยโอ้โหรถใหม่ๆนะคะ ตัวท็อปสุดมาจัดโปรอย่างแน่นอน และจะเป็นตัว Grand Starex ภายในจะต้องเป็น VIP ทุกที่นั่งนะคะ แถวที่ 2 แถวที่ 3 เป็นเบาะ VIP ทั้งหมดนะคะ และตรงนี้นะคะสามารถเอนได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพับแล้วก็เลื่อนได้นี่ข้อดีของตัว VIP นั่นก็คือการไว้ของนั่นเองลูกค้า ลูกค้าดูข้างๆเลยสามารถที่จะไว้ของได้เยอะมากๆ อันนี้เราสามารถดันไปได้อีกนะคะ ลูกค้าถ้าตัวข้างหน้าเลื่อนไปอีก ข้างหลังสามารถดันไปได้อีกนะคะ สามารถไว้โอ้โหถุงกอล์ฟนะคะ ไว้ของไว้กระเป๋าสัมภาระได้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัว VIP ไม่ว่าจะเป็นความหรูหรานะคะ ความกว้างสะดวกสบายนะคะ แล้วก็นะคะสมรรถนะบอกเลยว่านะคะ Hyundai Grand Starex ทำมาได้ดีนะคะ และการต้องบอกก่อนว่าช่วงล่าง จะเป็นช่วงล่างของรุ่น Grand Starex นะคะเขาจะเซตมาไม่เหมือนกับตัว H1 นะคะลูกค้าเพราะว่าคันนี้รองรับในส่วนของ 7 ที่นั่งนั่นเองทำให้สมรรถนะช่วงล่างค่อนข้างจะนุ่มกว่าตัว H1 อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเอกลักษณ์ข้อดีของตัว Grand Starex แท้ๆ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ คันนี้การบอกเลยว่านานๆทีจะได้ตัวพรีเมียมมานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในนี่เดี๋ยวการสตาร์ทให้ดูนะคะ โหเครื่องแน่นมากนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ และความพิเศษของรุ่นหน้ากระจังหน้า diamond โฉมสุดท้าย นั่นก็คือนี่เลยลูกค้าตัว Wireless Charger นะคะ นี่เราเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่วางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็นะคะโทรศัพท์เราจะชาร์จอัตโนมัติเลย อันนี้คือข้อดีนะที่เพิ่มเติมมา แต่ถ้าคันไหนการต้องย้ำลูกค้าก่อนนะคะว่าถ้าลูกค้าไปดูและคันไหนไม่มีอันนี้จะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ แต่แค่ไปทำกระจังหน้ามาใหม่แค่นั้นเองนะคะ คือบางทีเราต้องแจ้งลูกค้าก่อน เพราะว่าลูกค้าหลายท่านสับสนไม่เคยดูฮุนไดนะคะว่าเอ้าทำไมรุ่นนี้กระจังหน้าแบบนี้ราคาถูกกว่านี้ รุ่นนี้รุ่นนั้นคืองงไปหมดเอามาแต่งกันจนงงนะคะ แต่เวลาที่การรีวิวเนี่ยการจะบอกเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนลูกค้าจะได้รู้เลยว่า คันไหน เป็นรุ่นนี้นะคะ จะได้ตัดสินใจถูกว่าเอ้ยเราเล่นรุ่นนี้ดีหรือเปล่านะคะ อันนี้คือ การจะบอกตรงๆเลยนะคะ จะได้เป็นทริคว่าเวลาลูกค้าไปเลือกดูจะได้ไม่โดนหลอก หรือจะได้ไม่โดนแบบว่าสลับรุ่นให้งงนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวเบาะนะคะจะเป็น เบาะหนังนะคะ ทั้งหมดเลยทั้ง 7 ที่นั่งนะคะ จะพูด 11 แล้วลูกค้า <laughs> เพราะว่ารีวิว H1 เยอะ อันนี้คือ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วตัวกระจกตัวประตูอะไรคือใหม่มากลูกค้า และที่สำคัญพอเวลาเป็นตัว Grand Starex เขาจะเอาลายไม้เข้ามาเล่นหมดเลย ลูกค้าดูตรงช่องแอร์นะคะ จะเป็นลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเพิ่มความหรูหรามา เพราะอย่างที่การบอกป้ายแดง 2.4 ล้านเลยนะคะ ลูกค้า แล้วนี่หน้าจอนะคะ จะเป็นจอระบบสัมผัส เจ้าฮุนไดเนี่ยการต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างให้ฟังก์ชันมาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง และนี่นะคะจะเป็นระบบนำทางหรือว่า Navigator นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะค้นหาสถานที่ได้เลย หรือนี่การกดในส่วนของกล้องรอบคันนั่นเองลูกค้าซ้ายขวาเราสามารถกดได้เลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของตัว Hyundai H1 นั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะกดได้ทั้งหมด และยังสามารถ stream ในส่วนของ YouTube ได้นะคะ บอกเลยว่าได้หมดเลยนะคะ YouTube Facebook อะไรคืออันนี้คือข้อดี เพราะเป็นหน้าจอของศูนย์แท้ๆถือว่าให้ฟังก์ชันมาเยอะพอสมควรนะคะ และแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะนี่สามารถที่จะแยกหน้าแยกหลังได้เลยนะคะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ และที่สำคัญพอเป็นโฉมสุดท้ายในส่วนของเบาะคนขับนะคะ การต้องบอกก่อนนี่ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะคะ ในส่วนนี้นะคะนี่การขอโฟกัสนิดนึงนะคะ จะเป็นระบบอุ่นร้อนเย็นนั่นเองนะคะ อันนี้สีฟ้าคือเย็นนะคะ ถ้าสีเหลืองคืออุ่นร้อนนั่นเองนะคะ อันนี้คือการมองว่าดีมากๆนะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าใช้น้อยมากนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ cruise control แล้วด้วยนั่นเองนะคะ และตรงด้านข้างเวลาที่ลูกค้านะคะ อยากจะเปิดประตูไฟฟ้านะคะ สามารถที่จะเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดซ้ายกดขวาได้เลย หรืออยากจะปิดในส่วนของประตูไฟฟ้าก็สามารถกดได้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ลูกค้าถามกันเยอะมาก นั่นก็คือไฟในห้องโดยสารนั่นเอง เราสามารถเปิดในส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นรูปไฟในห้องโดยสารได้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้านั่นก็คือกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกคือครบมากๆนะคะสำหรับคันนี้และนี่เลยนะคะ คู่มือการใช้งานนะคะ ลูกค้าเอกสารครบมาก คู่มือการใช้งาน Hyundai Grand Starex แล้วก็นะคะในส่วนของประตูไฟฟ้านั่นเอง และที่การบอกว่าคันนี้นะคะจะได้ประตูไฟฟ้าถึง 3 บานนั่นเอง ซ้ายขวาหลังนั่นเองนะคะโอ้โหออปชั่นคือครบมากและดีมากๆนะคะภายในการต้องขอบอกลูกค้าก่อนนะคะ ว่าคันนี้นะคะเป็นรุ่นพรีเมียมนะคะเผื่อลูกค้าหลาย ๆ ท่านบอกคุณการไม่เคยเห็นรุ่นนี้หรือไม่เคยดูเลย เคยเห็นแต่รุ่นที่มีคอนโซลกลางนั่นคือรุ่น VIP นะคะเผื่อบางท่านนะคะที่อยากได้ตัว Grand Starex แต่บอกว่าเอ้ยคุณการไม่อยากได้คอนโซลคั่นกลาง เพราะว่ามันรู้สึกเกะกะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบว่าโอ้โหแทบจะกึ่งนอนขับ อันนี้การบอกเลยว่าเหมาะกับรุ่นพรีเมียมนั่นเองนะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนดีกว่า ลมเย็นมากวันนี้นะคะ นี่ นะคะโอ้โหลมแรงมากนะคะ แล้วก็ปิดประตูไฟฟ้าเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าได้ประตูไฟฟ้าถึง 3 บานนั่นเองนะคะ แล้วความพิเศษของคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกเมื่อตะกี้เลยนะ ไม่มีคอนโซลกลางให้เกะกะเน่สามารถไว้เท้าได้เลยลูกค้าโอ้โหแล้วแบบกว้างมาก คือแล้วเบาะนะคะสามารถที่จะปรับได้เลยนี่เดี๋ยวการปรับให้ดูนะคะ พนักพิงนะคะนี่นะคะ พนักพิง แล้วก็ เท้านะคะนี่นะคะ ก็คือขาเรานั่นเองนะคะ สามารถที่จะโอ้โหเกือบจะนอนได้เลยลูกค้า อันนี้คือข้อดีของตัว Premium นั่นเองนะคะ และก็จะมีทีวีจอกลางนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าไปถึงไหนถึงกันนั่นเองโอ้โห นี่นั่งทีนะคะ มาดผู้บริหารมาเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าลูกค้าจะซื้อให้ครอบครัวนะคะ ครอบครัวใหญ่มีคุณพ่อคุณแม่มีลูกการบอกเลยว่าเหมาะมากๆ หรือจะเป็นผู้บริหารนะคะ ก็เหมาะสำหรับคันนี้เลยนะคะทำงานอยู่บนรถนะคะ สบายๆ หรือจะเป็นแบบว่าไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะโอ้โหอันนี้ยิ่งเหมาะเลยนะคะ ลูกนั่งสบายไปไหนไปกันได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาตัว Grand Starex อยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดราคาดีนะคะ เพราะว่าลดทันที 50,000 บาท การต้องบอกก่อนว่าไม่เคยลดที่ไหนมาก่อนนะคะ อันนี้คือแบบเยอะมากๆนะคะ แล้วนะคะทำให้คันนี้เหลือเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นนะคะ และ 2 ลูกค้าได้ตัว Grand Starex แท้นะคะ เป็นป้ายทะเบียนดำแล้วก็พื้นที่ใช้สอยคือกว้างมากๆนะคะ ออปชั่นคือดี มีประตูไฟฟ้า 3 บานนะคะ กล้องรอบคัน cruise control นะคะ เพราะว่าติดตั้งประตูไฟฟ้าในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ามาเพิ่มนั่นเองนะคะ บอกเลยคันนี้คือน่าใช้มากๆนะคะ ลูกค้าอย่าพลาดเลยนะคะ เพราะว่าราคาดีแบบนี้ ออปชั่นดีๆ แบบนี้นานๆทีจะเข้ามานะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะ นี่ห้องเครื่องโหใหม่มากลูกค้า การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ไม่มีไขนะคะ ที่กันความร้อนคือใหม่มากๆ อย่างคันนี้รถได้รับการดูแลนะคะ จะทำให้สภาพรถคือค่อนข้างใหม่เลยนะคะ และจะเป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะ A2 แล้วนั่นเองนะคะ 175 แรงม้านั่นเองเป็นเครื่อง 2.5 หรือว่า 2,500 ซีซีนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเครื่องอึดเครื่องทนแน่นอน เพราะเครื่องตัวนี้เนี่ยฮุนไดเขาใช้มาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ไม่มีเรื่องจุกจิกเลยนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเวลามาซื้อการนะคะ เขาจะถามเลยว่าเอ้ย บางท่านนะคะ ไม่เคยเล่นฮุนไดนะคะ จะถามเลยคุณการฮุนไดมันมีปัญหาเรื่องเกียร์เรื่องเครื่องไหมนะคะเพราะว่าเห็นคุณการขายมาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ การบอกเลยว่าที่การขายมาโหแทบไม่มีลูกค้าคนไหนโทรมาแบบคุณการเครื่องพังหรือว่าเกียร์พังเลยนะ การถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างสมรรถนะ ดีนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มครอบครัวจริงๆนะคะ บอกเลยว่าท่านใดเอาไปใช้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ และสำหรับคันนี้อย่างที่การเกริ่นมาตั้งแต่แรกว่าเป็น Hyundai Grand Starex ทำไมการต้องย้ำ เพราะว่านะคะลูกค้าหลาย ๆ ท่านไม่เคยดูตัว Grand Starex นะคะ ดูแต่ตัว H1 นะคะและเอามาเปรียบเทียบกันอันนี้การต้องบอกก่อนว่ามันเปรียบเทียบกันแทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาป้ายแดงมันห่างกันแบบ โหเกือบเกือบล้านเลยนะคะ ว่าอันนั้นคือ 1.6 1.7 แต่อันนี้2ล้าน4นะคะ บอกเลยว่า ห่างกันเกือบล้านนะคะ และสมรรถนะช่วงล่างก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัว H1 เขาจะเซ็ตเพื่อ 11 ที่นั่งใช่ไหมคะลูกค้า แต่คันนี้เขาจะเซ็ตช่วงล่างเพื่อ 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ ช่วงล่างค่อนข้างนุ่มนวลกว่านะคะ แล้วก็ออปชันนะคะที่มีในส่วนของตัว Grand Starex ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ VIP ปรับไฟฟ้า และคันนี้ยังจะได้ประตูไฟฟ้าถึง 3 บานนั่นเองนะคะ กล้องรอบคันแล้วก็cruise control นั่นเอง และที่สำคัญพอเป็นหน้า diamond แท้ๆก็จะมีตัว wireless charger นั่นเองนะคะ คือวันนี้การต้องรีวิวเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ารุ่น Grand Starex Premium เนี่ยนานๆจะเข้ามาที การกลัวลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะงงหรือแบบเฮ้ยคุณการคันนี้เป็นตัวเอา H1 มาแต่งเองใช่ไหม แล้วก็แบบว่าเป็นรุ่นไหนอะไรงงอ่ะ อันนี้การต้องขออธิบายให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ และสำหรับลูกค้าที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นรุ่นพรีเมียม ก็ดูการรีวิวไปเพลินๆก็ได้นะคะลูกค้า แล้วนะคะสำหรับคันนี้การขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งเรื่องราคา เพราะการเนี่ยปกติคันนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยการขายอยู่โอ้โหไม่ต่ำกว่า 125 129 นะคะ แต่วันนี้นะคะ การตั้ง 1,240,000 ลดทันที 50,000 บาท ลดจริงนะคะลูกค้าทำให้คันนี้เหลือเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้น ถูกมากนะ และไม่ใช่แค่ถูกเพราะการจะมีของแถมขึ้นให้ตามนี้เลยลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อสดนะคะ บอกเลยว่าร้านการไม่บวก VAT 7%ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย และที่สำคัญนะการยังจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลด้วยนะคะ หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์บอกเลยว่า จัดได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์นะ เครดิตดีฟรีดาวน์แน่นอนนะคะ แล้วก็นะผ่อนสบายมากเพียงแค่ 20,000 ต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดไป7ปีดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ 2.59%เท่านั้น ลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยฟรีดาวน์หรือซื้อสดก็ไม่บวก VAT บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ลูกค้าที่สนใจทักมาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line TikTok เว็บไซต์ทุกช่องทางจริงสำหรับออนไลน์ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้นะคะ เราดูแลลูกค้าทุกช่องทางจริง ๆ หรือลูกค้าบอกคุณการไม่สะดวกเข้ามาเลยอยู่ต่างจังหวัดอยู่เชียงใหม่ อยู่เชียงรายอยู่หาดใหญ่โทรเข้ามาเลยค่ะ หรือจะวิดีโอคอลดูรถก็ได้นะ บอกคุณการยังรีวิวไม่หนำใจ ขอดูอีกสักรอบหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะว่าการให้ลูกค้าดูทุกซอกทุกมุมได้เลย เพราะการมั่นใจว่ารถที่การเอามาจัดโปรสวยจริงแน่นอนแล้วนะคะ เรานะคะจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ การมีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านรถ 50,000 แล้วยังจะส่งฟรีอีกลูกค้า โห อันเนี้ยมันไม่ได้กำไรแล้วลูกค้าบอกเลยนะคะที่การให้นี่คือแบบโหเกือบเกือบแสนลูกค้าคิดดูลดลงจาก ราคาที่การตั้ง 50,000 ลดจริงๆนะคะลูกค้าส่งฟรี ลูกค้าลองนึกถ้าลูกค้าอยู่เชียงใหม่เชียงราย นั่นคือส่งฟรี 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ แล้วยังจะฟรีค่าโอน น้ำมันเต็มถัง ประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโล บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยการเอามาจัดโปรให้ลูกค้าจริงๆนะคะ แบบอยากจะตอบแทนลูกค้าจริงๆใน ที่ลูกค้าแบบมั่นใจที่ซื้อฮุนไดในร้านเรานะคะ และที่สำคัญลูกค้าบางท่านบอกคุณการจัดไฟแนนซ์ไม่เป็น อยากได้รถคันนี้เตรียมเอกสารไม่เป็น เรามีเจ้าหน้าที่นะคะที่ได้รับการอบรมการ train มาเป็นอย่างดี จะบอกลูกค้าได้ทั้งหมดเลยว่าต้องเตรียมเอกสารยังไง คุยกับไฟแนนซ์ยังไงนะคะ หรือต้องเตรียมตัวยังไงทำให้ลูกค้าได้รถสวยกลับบ้านไปแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากเข้ามาดูรถที่ร้านง่ายมากๆนะคะ เพราะร้านการจะอยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไทรน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่า ไลออน คาร์ รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าอยากเข้ามาดูหรือจะซื้อออนไลน์แบบ 100%หรือจะอะไร หรือจะวิดีโอคอลโอ้โห บอกการได้เลยนะคะ เรามีรถจริงอยู่ที่ร้านไลออนคาร์ณตรงนี้ และนี่ให้กล้องกวาดไปเลย การมีฮุนไดเยอะมากตอนนี้ โอ้โห เกือบ 20 คันนะลูกค้าฮุนไดออพาร์ดแกน เกียร์แกนคานิวัลหรือจะเป็นโตโยต้าเวนจูรี่นะคะ มีหมดนะคะ บอกเลยแบบโห น่าจะเป็น เจ้าแม่รถตู้แล้วค่ะในตลาดนี้นะคะ คือลูกค้าท่านใดอยากได้รถตู้ อย่าพลาดมาปรึกษากันก่อนนะ เพราะว่าเรามีทุกรุ่นให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ และวันนี้นะคะ การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว การบอกเลยว่าต้องไวนะคะ ลูกค้ามีคันเดียวนะคะ แกรนด์ Starex สีขาว ราคาดีมากๆนะ อยากได้รีบทักกันเข้ามาได้เลย แล้ววันนี้การขอลาไปก่อนอ้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ